ออกไปมินกุย
อะไร อะไรอะไรชน
รักของลูก
รักของลูก
ลูกของเราไม่เกี่ยวเลย มิงชื่อ
ขยับไปเดี๋ยวนี้นะ เราบอกเราแล้วว่าเราไม่รู้จักคนนี้
มิงชื่อจะทำนิสัย
ยอมออกไป
มิงชื่อจะทำนิสัยก่อนเป็นนักร้องดังไม่ได้นะมิงชื่อ มิงชื่อจำได้ไหมมิงชื่อ
เดี๋ยว มันออกนอกเรื่องแล้วนะเนี่ย
มิงชื่อจำได้ไหมคนสวยแค่ไหนเราก็สู้มิงชื่อไม่ได้ มิงชื่อเอาไปกินหมดเลย
เดี๋ยว อย่าไปฟังนะ
จะเอายังไงให้เคลียร์ให้เลยไหม ให้จัดการให้เลยไหม
ชื่ออะไรนะ
ขึ้นไส้
ขึ้นไส้ก็รู้ว่าตั้งแต่เรารู้จักกับขึ้นไส้มาเราไม่เคยออกหาจากขึ้นไส้เลยไม่ว่าขึ้นไส้จะไปขี้ไปเยี่ยวเราก็ไปกับขึ้นไส้ตลอดเวลาเลย
อ่ะ
แล้วเราจะเอาเวลาไหนไปทำผู้หญิงคนนั้นท้อง
ไม่ต้องเวลาไหนเลย
เราไม่รู้จักเขาจริงๆนะ
เออ ลองถามเขาดูไหม เวลาไหน
เขามาแค่30 นาทีเสร็จแล้วเขาไป
นั่นไง
เหินหาวจำได้ไหมว่าเราเคยตั้งชื่อลูกในท้องด้วยกัน
ชื่อว่าอะไร
ชื่อว่าอะไร
แตกสวด
แสดงว่าผู้หญิงคนนี้แอบอ้าง30 นาทีแล้วก็ไปชื่ออะไรนะ
แตกสวด
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เฮิร์นเฮาเฮิร์นเฮา
ไม่ใช่ ขึ้นไส้ขึ้นไส้
ไหนนี่
ตั้งมิงชื่อมิงชื่อ
คุณก็รู้
ฮะ
ขึ้นไส้คุณก็รู้ ผู้หญิงคนนี้แอบอ้างว่าผม30 นาทีแล้วก็ไปคุณก็รู้ว่าผมทั้งวันทั้งคืน
ทำไม โอ้ย
หมายถึงเอากันนั่นเหรอ
ตอบตรงๆได้ไหม
ได้
ใช่
เดี๋ยวจะเจอดิ
จัดการให้เราหน่อย
จัดการคนเดียวมัน
ตอนนั้นกูเหมือนนางเอกมากเลยว่าเหมือนพระเอกเลยเนี่ย
อีเจ๊ มึงนี่ต่อยนี่ก่อน
แล้วจะไป
เอ้า
มึงอาจมาแย่งผัวฉัน
หยุดเดี๋ยวเจอ สมุนมานี่สิ
อีเจ๊มึงคิดว่ามึงเป็นใคร
แล้วจะทำไม
มาแย่งผัวชาวบ้านมึงไม่อะไร